เฮ้ย เย็นนี้ไปกินอะไรกันดีอะ
โอ้ยอยากอยากกินแกงใต้นี่อยากกินแกงใต้
เอ้ย
พิซซ่าไหม
ไม่ไม่อยากกินของใต้คือแบบอยากได้เผ็ดๆฉันจะกินไก่
กินไก่แกงใต้พิซซ่า
ไก่อะไรวะกินไก่สดๆอะนะ
อะไรของพวกแกเฮ้ย พวกแก
อะไร
ดู เอส เอ็ม เอส เร็วๆสำนักงานใหญ่ส่งมาบอกว่าฉันได้รับโปรโมทเป็นผู้จัดการ
อะไรมีอะไร โอ้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราต้องไปปาร์ตี้กันแล้วแหละคืนนี้
อุ้ย
อ่าไม่กินแล้วแกงใต้ไปปาร์ตี้
เออไปปาร์ตี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
อ๋อจัดไปคุณแม่
แอนนี่เธออ่านจบหรือยังในจดหมายเนี่ยเขาบอกว่าท่านประธานอะมาเก้าโมงเช้าเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดเธอไปปาร์ตี้อะแล้วแบบคืนนี้มันดึกพรุ่งนี้เธอตื่นสายอะบอกเลยว่าเป็นเรื่องนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกฉันตื่นไหวแต่สุดท้ายเธอไม่ไปใช่ไหมก็ดีประหยัดค่าปาร์ตี้ฉัน
เออใช่ฉันก็ไม่ไปแล้วแอนนี่กลัวมาสายเธอเองก็ไม่ควรไปนะไว้วันอื่นก็ได้
แหมพวกเธอคนดีสีสังคมเนาะทุกวันนี้พวกเธอก็มาเช้ากันเนาะแปดโมงตรงตลอด
เฮ้ยเอาเป็นว่าสองคนนี้ไม่ไปก็แล้วกันฉันไปปาร์ตี้กับแจมสองคน
ไปเจ้
สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยเนาะ
เสร็จหนูแน่ผู้ชายในผับ
นี่มันเก้าโมงเช้าแล้วนะ ถึงเวลาประชุมแล้ว เพื่อนเธออีกสองคนไปไหนจ๊ะ
ไม่ทราบเลยค่ะท่านประธาน แกแกโทรตามดิโทรตาม ไม่ติดเลยว่ะแก มันปิดเครื่อง แกแกมันมาแล้ว
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ <laughs> ลืมมาเชียว <laughs> กลิ่นละมุดเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะ ว่าแต่ผู้จัดการไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน เออท่านประธานคะจริงๆที่มาช้าค่ะเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วก็เรียกประกันแล้วแต่ประกันมาช้าโทรศัพท์ก็แบตหมดค่ะก็เลยโทรมาบอกไม่ได้ค่ะ จริงๆนะคะ
คุณแอนนี่ ถ้าคุณยอมรับตรงๆ ว่าคุณไปเลี้ยงฉลองมาเมื่อคืน เลยทำให้คุณมาสาย เพราะคุณนอนตื่นสาย และอาจจะเมา จนไม่สามารถลุกแต่เช้ามาตามประชุมได้ แถมคุณยังมาโกหกฉัน ซึ่งเป็นประธานบริษัท แล้วโกหกเพื่อนร่วมงานของคุณ ฉัน ขอปลดคุณออก สิ้นเดือนนี้ จบประชุมแยกย้ายกันไปทำงานซะ
ค่ะ
แล้วท่านประธานทราบได้ยังไงคะว่าฉันโกหก
อืม แอนนี่นี่ โอ้โห ท่าทางจะเพลีย อ่ะยังไม่ถึงเวลาประชุม อีกชั่วโมงนึง เขาคงตื่นทันแหละ
ขอโทษค่ะท่านประธาน
คนมีความรับผิดชอบ เขาพร้อมยอมรับและเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำ คนที่ไร้ความรับผิดชอบมีแต่แก้ตัวไปวันๆให้ตัวเองพ้นผิด